พี่น้อง วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ มีตลาดนัดซุ่มซนค่ะ ตลาดนัดอยู่ที่หน้าเทศบาลตำบลน้ำคำเทศบาลเก่านะคะ จะพาเอื้อยมาจะกินข้าวปุ้นย่างไว้เบิ่งก่อนมันมีเส้นข้าวปุ้นบ่
บ้อง
คันมันบ่มีเส้นข้าวปุ้นมึงก็หมดอนาคตมึงมื้อนี้ที่มึงอยากข้าวปุ้น <laughs> อุ้ยผักคือฉวยแท้โอ้ยยังไว้ไวเนี่ยโอ้ยตลาดนัดซุ่มซนค่ะ เป็นตลาดนัดที่ชาวพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลน้ำคำนะคะ เอาของที่เจ้าของมีมาขายนะคะ มันก็จะราคาถูกนะคะก็สวยนี่หน่อไม้เหมือนที่หนูหามาเมื่อวานเลย แต่ว่ามันบ่มีขนมันเป็นหน่อไม้คนละชนิด นี่เรียกเส้นข้าวปุ้น <laughs> มีหมดสุอย่างค่ะ นี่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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จ้า ผู้ใดสนใจก็มาเยี่ยมมาชมได้เด้อค่ะ เด้อมีอาหารปลาเทศตะไคร้
กอดกันกอดกัน
เฮ้ยบ้านหนูก็ออก
เอ้ยได้เห็นหน้าใกล้ๆแล้ว
แม่ป่าสบายดีบ่นี่เฮ็ดปลาทูนี่
เฮ็ดหยังกินก็เอาแต่ละลูกเอาถุงมาใส่เอา
กำลังได้เห็นหน้าใกล้ๆชัด
ใส่น้ำยาข้าวปุ้นจ้ะ
เป็นน้ำยาขับปู
แล้วปลาขายเข่งเท่าใด
เอาไปใส่เอาไป
บ่
เออเขียงละเขียงละห้าร้อยใช่ไหม
ๆเออเออเขียงละห้าร้อยลูกก็จะซื้อเขียงละห้าร้อยเขียงละพันลูกก็ซื้อ
เอาเรียกเอาลูกเรียกใส่ถุงเอา เลือกให้เลยจ้า เจ้าจะสี่
เอาจากอัน
เอาจากอันลูกไม่สิพ่อ
สามารถ
สามอันจ้า
อืม
แม่กับบ่มีเวลา
เป็นแต่แต่งโต้นักร้องกำลังเห็นหน้าชัดๆ
ลูกกับบ่มีเวลาหากัน
ไปเฮ็ดเวียกอยู่จ้าบ่ทันได้มาจักเทื่อ
เออเห็นมันแล้วก็ลูกเห็นมันแล้วก็อีกบ่ต้นกับว่าแต่งอไปอีกมันเสียตัวใหญ่บ่
มามาเฮ็ดเฮ็ดสนใจบ่ลูก
บ้านหนูก็มีค่ะ
โอ้ยแม่บ่ได้ถ่าย
<laughs>
งามแห้งงามแห้ง
เป็นเงาติดใจไม่หายลิขสิทธิ์
เฮ็ดจังไดเนาะสิหาได้เข่งละห้าร้อยลูกก็สิเขาทาเนาะ
เดินเดินเดินกันต่อค่ะบางหันบอกกับป่าหอกับป่าเพิ่นอันนี้เป็นพี
ย่างมานี่เห็นหมกม่วงแล้วยังด้วย
โบเด้อมะม่วงยังในตู้เย็นเด้อค่ะ คุณหญิง
มันมันเหี่ยวแล้ว
บ่ค่ะบ่เหี่ยวกินอยู่เมื่อคืนป่าคนนี้เพิ่นเป็นพี่สาวแท้ๆของพ่อหนูนะคะ พี่สาวแท้ๆของพ่อแท้ๆของหนูนะคะ
ข้าไปซื้อม่วงดองในเซเว่น
ว้ายฝนกระตก มันจิบ่ได้กินง่ายเขาหั่นน่ะอุ้ยปลาคอใหญ่ป้อม หน่อไม้คือหลายแท้ อุ้ยนี่นี่นี่อะไรจักบาทจ้าแม่เป่ง
อันใดลูกอันเป้งอันห้าสิบลูกกับไข่อันนี้อันยี่สิบจู
อืมเอาอันหนึ่งจ้าแม่เป่งเสียไปแกงใส่ขี้เหล็ก
จ้า จ้าแม่
เอาสองอันก็ได้
สองอันบ่ลูก
จ้า
จ้า เหลือสี่อันเบิร์แค่นี้ เบิ้งสิแท้มันลูกสาวกัน
นี่ <laughs> สิ่งที่ตามหา
แต่แถมให้ลูกสาวนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ มันมันเด้อแม่เด้อ
จ้าขอบคุณหลายๆลูก
แม่เป็นไงเองบ่
แม่ยายเองลูกแม่มาแม่บ่ข้างขึ้นแล้วแต่แม่พาฝนพาแรงมานี่ลูก
ปาโท จ้า
มาตืมลูกก่อน ลูกสาวมาซื้อตืมลูกก่อน
จ้า
เอาแป๊บนึงเด้อลูกหลาเด้อ
ขอบคุณหลายๆค่ะจ้า ขออนุญาตถ่ายเด้อค่ะแม่
เอาแล้วลูกเอาไปแม่บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์ลูกลูก
นี่เด้อค่ะพิกัดนะคะหน้า หน้าอนามัยนะคะแล้วก็หน้าเทศบาลตำบลเก่าค่ะ มาเยี่ยมมาชมได้เลยเด้อค่ะเด้อมีของอาหารบ้านๆหลายแห้ง
จ้าของป้าป้ามาสลูก
แม่นค่ะอาหารป่า
อาหารป่าอาหารป่า
อ่ะ เอาไว้ถ้าจ่ายเนี่ย โอ้ย
นี่แม่มาสดๆเลยล่ะลูกผมมีของเขา
ซื้อขี้เหล็กมาไว้บ่ทันได้โอ้เก็บขี้เหล็กมาไว้บ่ทันได้แกงอยู่ค่ะถามมดแดงอยู่
ตามมดแดงอยู่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มันๆค่ะ
เก่งๆนะลูกเด้อเป็นเจ้าคนนายคนเด้อลูกหลาน
จ้า แม่หนูเรียนจบมหกแล้ว
เดี๋ยวก็เอาไหมลูกเรียนต่อลูกเรียน
ค่ะ
การเรียนบ่สายดอกลูก
มึงอย่าบอกเนี่ยกูคืนอย่างไร ป่าป่าป่าเท่านั้นแหละ ต้มป่า ต้มบ่ บรรยากาศแบบบ้านๆนะคะ อุ้ยหน่อไม้ใหญ่ <laughs> ขอลอง เสียหอมน้ำเราเนี่ยที่ปอกแล้ว
กินหยังลูก
แม่เอาหอมเลยค่ะ ขายถุงไหนคะ
ไม่รู้ก็เที่ยวนี่ช่วงละเจ้าลูก
เอาถุงละเช้านะ
เท่าไหร่
เอาถุงละเก้าค่ะแม่ แม่เอาบักม่วงดองนะแม่
มองมองดอย
พวกไม้คุณแม่เนี่ยลูก พวกไม้คุณแม่ทั้งนี้
จม
เขาไปสูงแล้วเนาะ
ค่ะ
จะไปอันนั้น
ไม่ยากขายจังใด
ถือซอยคุณยายแน่
นี่อัน อันนี้เอาสี่อันจ้ะ ข้าวต้มมัด
เอาเท่าไหร่ลูก
แม่ขายจังได
ไปวันหนึ่งหันมันโมเฮือนมึงไงเป็ด ขายได้สิบบาทเก้าบาทลูกแต่
เอา เอาสามสิบบาทเนี่ยแม่วางเงินลงอีกยี่สิบบาท
เจ้าบาทค่ะ นี่ พ่อค้าแม่ค้าก็เป็นมาจากบ้านนอกนะคะ มาจากบ้านของหนูเองนะคะ หลายบ้านมารวมกันขายของขายสิ่งหลายอย่างหลายแนวเด้อค่ะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ แต่ยังว่า ของหวานของหวาน
ของหวานของหวานเถอะมา
ขอละซอง
เอาละซอง
เมียนจ้ะ เอาขอละซองสองสองอันจ้ะ
อันสิงหา
อืม สะอันจ่ายเงินแม่แล้วเนี่ย
ฮะ
น้ำแข็งบ่ลูก
เท่าไหร่จ้า
บ่จ้ะบ่เอาดอก ว่าท่านได้เซ็นข้าวปุ้นได้เจ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
แม่นค่ะ
เมียนค่ะ เพิ่นให้พัก อึ้งบ่จ้า กบ อืม ใช้ข้าวปุ้นมาหั่นอย่าว่าเราเมื่อละเด้อ แน่เรายังนั่งอยู่ <laughs> แทบซอก นี่เอาอันนี้อันเขียวๆสองอัน
นี่แหละค่ะพี่น้องกำลังเดินทางกลับหลังจากมาแต่ตลาดนี่ของเต็มตะกร้ารถเลย ตั้งแต่ราคาทุ่งหน้าน้ำท่วม น้ำไหลแห้งค่ะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกเบิดขึ้นตั้งแต่เที่ยงคืน
อันนี้หน้าทงแต่ว่าหน้าโขกว่ามีน้ำมีน้ำแบบเล็ก
แม่นค่ะฝนตกตั้งแต่เที่ยงคืนเมื่อคืนกะละเท่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เซาตกก็ยังรินๆปล่อยๆอยู่
ๆแม่ยอมลำบาก
แต่ว่า
เพราะอยากให้ลูกสบาย
บางยานตกแห้งนะคะ
เหนื่อยกายเหนื่อยใจ ไม่ยอมพ่ายต่อโชคชะตา
โซเฟอร์
นอนดึกตื่นเช้า แปลงเงินเอาใจลูกค้า เรียนน้อยแรงด้อยราคาอาชีพแม่ค้าก็ต้องจำนน อย่าขี่รถหลงเพลงถนนเด้อค่ะเด้ออันนี้ถนนบ่มีรถนะคะ
ค่ะ ถนนบ่มีรถค่ะ
แล้วก็ชินทางแล้วนะคะ
เป็นถนนบ้านถนนนาถนนน้ำนา
รู้ว่าหมองได้มีหลุมมีสางแล้ว โอ้ไปไม่ บุ กราบฝนตกดินห้ำย่อยห้ำย้อยดอกบักม่วง
โทรศัพท์สิเปียกได้นี่
บ่เปียกดอก
อุ้ยน้ำลายคักพี่น้อง
ดอกมะม่วงมันสิออกยามใด
บ่รู้
แล้วคือว่าฝนตกดินห้ำย่อย
และฝนตกลิ้นทำย่อยตกทำย่อยดอกปักมู และดอกจำปามันกำลังสิหล่นลวงฤดูแล้งจะผ่านไป ฤดูฝนเริ่มไก่แทนที่เข้ามาเธอ อันนี้แฟนผู้แสนรักหนุ่มไทยผู้ใจปั๊ม ลาได้งานทำอยู่ใกล้บ้านบ่สงสารแท้ละพี่ แต่ต้องคำพอดี เอาปลาเสียมันเดือดร้อนให้กับทอน แม่นทิมไทย ห่วงลายเด้ โอ้ยหนอโอ้ยนา ลานา สงครามกับความรักแม่ฮันนี่
สาวชาวนาภาวะอาวรณ์
แม่
ลมพัดอยู่บอกว่าเราจับป่า
จับน้ำลายในแบม
ป่ามันบื้นมานี่
จักกะทิบื้นตัวฝนกำลังเศร้าตก บอละเราหลังเกิบ
เป็นอย่างไม่ได้ เป็นคนทำ
จ้า มาแต่ตลาดจ้า ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะ ฝากไว้ซ้ำนี้ด้วยค่ะพวกเรากำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ ขอให้ทุกท่าน
บ๊ายบายค่ะ
มีความสุขในทุกๆวันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ